เอาละครับ สวัสดีมันทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผมเร็วนะฮะ เราอยู่ในลุยบาสต่างประเทศ EP ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาดูคนที่ชื่อว่า Mac Mcclung นะฮะ Dunk Contest Winner เนี่ยผู้ชนะ Dunk Contest ใน NBA All Star ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยกันนะครับว่าตอนที่เขาเล่นในช่วง High School เนี่ยโหดขนาดไหนนะฮะ โอ้โห โดดสูงขนาดนั้นนะใน Dunk Contest อะแล้วใน High School มันจะขนาดไหนวะ ประวัติคร่าวๆของเขาฮะ ตอนแรก Macmcclung เนี่ยเล่นอยู่ใน NBA G League นะครับผม แต่ว่าในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้sign สัญญา two ways contract นะครับกับ 76ers Philadelphia นะครับผม ซึ่งทำให้เขาเนี่ยตอนนี้สามารถเลือกที่จะเล่นได้ทั้งใน NBA แล้วก็ใน G League เลยนะครับผม ซึ่ง NBA G League ทีมของเขาก็คือ Delaware Blue Coats นั่นเองนะครับ แต่เชื่อว่าทุกคนก็คงเห็นไฮไลท์ dunk contest ของเขาไปแล้วนะฮะ What ทำได้ไงวะ มันจะอะไรขนาดนั้นครับ เพราะฉะนั้นอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูกันเลยฮะ ใน high school เขาจะโหดขนาดไหนกันเชียว อือหือฮะ เดี๋ยวนะ คือเด้งแป้นเหรอ เมื่อกี้เด้งเด้งแป้นแล้วก็ dunk ด้วยนะฮะ โอ้โห มันชิวๆจังวะ คือแบบจากที่ผมเห็นคือส่วนตัวนะ คิดว่าแบบดูเขาเนี่ย คือไม่น่าโดดสูงอะ่ะ ไม่น่าเป็นแบบ dunker อะเอาจริงเป็นแบบ point guard shoot สามแต้มอะไรเงี้ย แต่แบบ โอ้โห เห็นใน dunk contest แล้วแบบ มันเป็นไปได้ไงวะ อื้อหือโดดตบเด็กฮะไปส่งให้แม่ไม่ข้างครับ โอ้โห ชนมาดิ ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ไปอะเข้าข้างใน โอ้โห คือ skill ของเขาอะผมว่านะ แบบคนอาจจะมองว่าจุดเด่นเขาคือโดดสูงใช่ไหม แต่เหมือนจริง ๆ แล้วแบบ skill all around ของเขาแบบสุดยอดมากเลยนะ ไม่ใช่แค่โดดสูงอย่างเดียวทุกคนชูสามแต้มก็ได้ครองบอลก็ดี ผมไปเห็นไฮไลท์ของเขาอันนึงมา spin move อย่างสวยอะคือแบบเลี้ยงคล่องมากเลี้ยงเก่ง ตัดสินใจ โอ้โห อนาคต NBA กับ G League ไปครับไม่ไม่ค้างครับ เอออ้าวไม่ไม่ใช่ Macmcclung <laughs> ดูผิดคน โอ้โห โอ้โห ความแข็งแรงของเขาฮะ ฟิตมากอะ่ะ มันฟิตอะดูแล้วดูออกเลยว่าคนนี้มันโคตรฟิต โอ้ย โอ้โห เอาอะ Macmcclung ตัดสินใจแล้วจังหวะนี้เอาไงดี เข้าในครับ โอ้โห ประกบกันเยอะมาก ส่งสวยมากครับ ส่งสวยมาก อุ้ย เอาดี <laughs> อย่าอย่าไปครับเข้าใน โอ้โหเฮซี่ อุ้ยโอ้เลี้ยงคล่องมาก hesitation กระโดด jump shot โอ้โห ตัวแบก ตัวแบกของจริงฮะ อุ้ยอุ้ย fake สวยมาก โอ้โหสามแต้มคมๆฮะ fake สวยมากเมื่อกี้ อีกฝั่งแบบหันไปเลยอ่ะโหแต่ตอนนี้แบบ close game มากนะฮะ แบบไม่ได้นำห่างนะ อีกฝั่งก็โหดเหมือนกันนะสังเกตได้เลยว่าแบบเขาไม่ได้มี skill แค่การโดดอย่างเดียวนะ ถึงจะโดดโคตรสูงแต่แบบไม่ได้สักแต่โดดอ่ะทุกคนเอาง่ายๆไปฮะเข้าข้างใน โอ้โหทรงสวยมาก ตึงตึงตึงฮะ Macmcclung เข้าข้างใน โอ้โห and one ครับเออการสองตัวแล้วไงวะ ไปละคุยแผนครับ Macmcclung เข้าข้างใน ขึ้นมา โอ้โห สุดยอดฮะ การกันสองสามคน แม่อีกฝั่งก็ยังเอาอยู่ and one ด้วย เอ้า อ๋อ turnover ครับ เอ้า โค้ชโค้ชอึ้งเลย ใส่แว่นแป๊บ เกิดอะไรขึ้นวะทำไม turnover วะ นี่คือการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนชิพนะครับ ของแบบ district น่าจะเป็นแบบของเขตของเขตอะนะฮะ เอาเข้ามา and one ครับ โอ้โห เชียร์กันแบบเยอะมากฮะ โอ้โห คอสวยมาก ส่ง โอ้ส่งสวยมาก เก่งทุกอย่างนะน้องบอกไว้ก่อน ไม่ได้ดีแต่โดดนะครับ โอ้โห ยูโรครับขึ้น and one รอบสองครับ โอ้โหยิง <laughs> เชียร์กันแบบเอ้ย เข้ามาแล้วครับ โอ้โห and one อีกแล้ว โอ้โห hop step ขึ้นมา ส่งสวยมาก no look pass ครับ โอ้โห แบกมากตอนนี้ เริ่มเข้าจังหวะแบกแล้วครับ โอ้ เดือดมาก โอ้โห ทุกคนโอเคครับ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดือด เดือดจริงนะฮะ ก็คือดูวันนี้ก็รู้เลยว่าที่บอกว่าโดดสูง โดดสูง โดดสูงจริง แต่ว่าไม่ได้สักแต่โดดครับ คือเก่งอย่างอื่นด้วยนะ passing vision ไอ คิว นะครับ แล้วก็แบบเรื่องเลี้ยง เรื่องชูสามแต้มอะไรเงี้ย คือแบบโหดจริงฮะ ไม่งั้นเขาเข้าไปเล่น NBA ไม่ได้อยู่แล้วฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะ Macmcclung ก่อนเข้า ก็นั่นแหละ ก่อนเข้า NBA กับ G League นะครับ เล่นใน High School เป็นยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ โหดมาก ตัวแบกนะครับผม นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของผมก่อนย้ายเข้าหอนะครับ หลังจากนี้อาจจะมีช่วงที่ผมอาจจะยังไม่ค่อยอัพคลิปเพราะว่าจะย้ายเข้าหออยู่นะครับ แต่จะพยายามอัพให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ